สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพครับกับ JN อีกหนึ่งท่านนะครับ ตอนนี้ การประกวดเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ เนื่องจากมีตัวเลือกให้ทุกๆท่าน ตัดสินใจช่วยผมหลาย ๆ ท่านนะครับ หลายท่านคงมี JN อยู่ในใจนะครับ ว่าใครจะให้ใคร JN ไหนเข้ารอบสุดท้าย 10 ท่านนะครับ พอดีผมมือนี้ก็เลยมายืนคุมงานก่อสร้างนะครับ กำลังสร้างห้องส่งสตูดิโอห้องบันทึกการแสดงสดนะฮะ นี่แหละครับรอบ 10 คนสุดท้ายก็จะได้เข้ามาอยู่ ในห้องส่งบันทึกการแสดงสดแห่งนี้นะครับ นี่ครับที่นี่คือค่ายเพลงจอนนี่มิวสิกนะครับ อุบลราชธานีนะครับ มาน้องมา <coughs> อ๋อสวัสดีครับ เอาไหม เน็บใส่ข้อเสือ มาแต่จังหวัดไหน
มาจากจังหวัดมุกดาหารครับพี่
มุกดาหาร
ครับผม
โอ้ มารถยังล่ะ
มารถมอไซค์ครับ
มอไซค์เลยมาไผ
ครับผม มากับหมู่ครับผม
อ๋อ มากับหมูอ๋อ
ครับผม
ซื้อเลนซื้อ
ชื่อจัดครับ
จัดอายุ
อายุ19ปีครับพี่
มีประสบการณ์ในการ เล่นดนตรีแบบไหนบ่มาบ่
ผมกับเป็นนักร้องโรงเรียนเลยครับแล้วไปครูเพิ่นพาไปประกวดครับผม
เคยขึ้นเวทีบ่
ครับเคยครับ
ฮะ
เคยครับ
บ่
เป็นวงในโรงเรียนเลยครับเรียนกับหมู่คนนี้
อ๋อวงโรงเรียนเป็นนักร้องนำบ่
ครับผม ครับ
อ๋อ จัดครับ JN 31 ครับเดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารครับกับรอบออดิชั่นครับจะได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย10 คนสุดท้ายหรือไม่นะฮะ ก็มารอติดตามรับชมกันครับกับอีกหนึ่งความฝันของน้องๆนะครับที่ผมให้โอกาสกับเวทีบ้านๆรูปแบบเรียวๆก่อนที่จะเข้า10 คนสุดท้ายเข้าสู่ห้องส่งนะครับห้องบันทึกการถ่ายทอดสดนะครับตัดสินในรอบสุดท้ายอีกครั้งนะฮะตอนนี้หลายๆ คนคงมีในใจแล้วครับว่าจะให้ JN ไหนเข้ารอบ10 คนสุดท้ายมาถึงคิวที่ JN 31 ครับจัดอายุเท่าไหร่กันนะ
อายุ19ปีครับ
19 ปีนะครับเด็กหนุ่มจากจังหวัดมุกดาหารเดินหอบความฝันมาด้วยมอเตอร์ไซค์มาถึงอุบลราชธานีนะครับผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่พี่น้องผมที่ผมเคารพรักทุกท่านนะครับร่วมโหวตร่วมตัดสินผ่านคอมเมนต์เลข4ไม่ผ่านคอมเมนต์เลข0มือนี้มาในเพลงอย่าง
เพลงตายโหลดใจครับ
เป็นเพลงแต่งเอง
ครับผมเป็นเพลงแต่ง
โอ้เยี่ยมมากเพลงแต่งเองมามีของมาครับ คนนี้มีของมาตายโลดใจนะฮะ
ครับผม
จะมาร้องมาออดิชั่นให้กับ พี่ๆน้องๆผมได้รับชมกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพอดีละเน็บนี่
ครับ <laughs> ขาดพอดี
ถอดแว่นเลยน้อง
ครับผม
กล้องจับใกล้ๆนะครับ ตื่นเต้นอยู่บ่เฮ้ย
การนิดหน้อยครับไอ้
มีหยังอยากจะเว้ากล่าวกับพี่น้องบ่
ครับผมก็เพลงนี้ครับก็เป็นเพลงที่ผมตั้งใจแต่งครับแต่ก็เคยอกหักจากผู้สาวครับ <laughs> อกหักจากผู้สาวสองคนไปได้ครับจะได้เป็นเพลงนี้ครับผม <laughs> ก็เลยเขียนว่าเป็นเพลงนี้ครับผมก็ให้พ่อแม่พี่น้องครับลองฟังเบิ่งครับแล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจครับผมให้ นักร้องคนดีนะครับผม <laughs> เดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารครับผมโอเคครับเดี๋ยวสั่นกาไปฟังกันเลยครับ
คือเพลงหยังนะ
ตายโหลดใจครับผม
ตายโหลดใจเอ้า
ครับผม บ่เคยคิดสิโทษเจ้า ที่บ่ห่าง แต่สิโทษหัวใจที่ไปหลงมัก คนบ่มีใจ ฮู้ทั้งฮู้ว่าเจ้ามีคนสำรองตั้งบักหลาย แต่หัวใจอ้ายมันยังบ่พร้อมสิลา จนความจริงปรากฏ เจ้าให้บทในเพียงคนขั้นเวลา เพื่อสิร้อยคนไม่เจ้ามารับหน้าที่แฟนแทนนาย แต่ก็คงสิบ่เป็นหยังเจ้ากาเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าต่อไป ถึงอ้ายสิเจ็บปวดร้าวส่ำใด สิยอมหลีกทาง ให้มันตายโลดใจที่มันหังไผบ่มื่นหูมื่นตาสมมันแน่ที่ถือเขาบอกลาแล้วจังสิบ่ได้คิดเองงมงายให้มันเจ็บอย่าได้สร้างเศร้าสมกับที่หักเขาบ่เคยได้เพื่อใจ ให้มันตายโลดได้ อย่าให้มันฟื้นขึ้นมาหายใจเด้อหักที่เขามองข้าม จนความจริงปรากฏ เจ้าให้บทในเพียงคนขั้นเวลา เพื่อสิร้อยคนไม่ เจ้ามารับหน้าที่แฟนแทนนาย แต่ก็คงสิบ่เป็นหยังเจ้าก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าต่อไปถึงอ้ายสิเจ็บปวดร้าวส่ำใดสิยอมหลีกทาง ให้มันตายโลดใจที่มันหักไผบ่มื่นหูมื่นตาสมมันแน่ที่ถือเขาบอกลาแล้วจังสิบ่ได้คิดเด้งงมงายให้มันเจ็บอย่าได้สร้างเศร้าสมกับที่ห่างเขาบ่เคยได้เพื่อใจให้มันตายโลดได้ อย่าให้มันฟื้นขึ้นมาหายใจเด้อหักที่เขามองข้าม อย่าให้มันฟื้นขึ้นมาหายใจ มี ชีวิตรอ ครับผมครับ
จบลงไปแล้วนะครับกับการออดิชั่นของ JN31 นะครับ น้องกัต
ครับผม
จากจังหวัดมุกดาหารครับ ผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่ทุกท่านนะครับถ้าผ่านคอมเมนต์เลข4ไม่ผ่านคอมเมนต์เลข0นะครับกับ31 JN แล้วนะครับตอนนี้คงจะมีอยู่ในใจของท่านแล้วล่ะครับว่า10คนสุดท้ายจะเป็นใครบ้างนะครับ
ได้
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆพวกเขา ทั้ง31 JN ที่ผ่านมานะฮะ ก็ ในรอบออดิชั่นนะครับ จะได้ผ่านเข้ารอบหรือไม่ผ่านเข้ารอบอยู่ที่ผลโหวตของทุกท่านนะครับที่ร่วมรับชมร่วมตัดสินด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยน้องหลายเด้อไอเป็นกำลังใจให้บนเส้นทางของฝันของน้องทุกๆคนรวมทั้งกัดน้ำ
ครับ ครับผม
นะผ่านบ่ผ่านอยู่ที่พี่น้องเฮาขันผ่านก็เอาเก็บ ขันผ่านก็เอาความสามารถมาโชว์ของในห้องทรงถ้าบ่ผ่านนะกลับไปพัฒนาปรับปรุง ขึ้นมาใหม่ไอ้เจ้านี่ก็สิเปิดออดิชั่นอยู่เรื่อยๆนะ
ครับผม ครับผม <laughs> หัวโตครับ
นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็เป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชม การประกวดในรอบออดิชั่นนี้นะครับ JN31 ครับผ่านไม่ผ่านอยู่ที่ท่านทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ